เอาละ ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Call of Duty Mobile 5 วันนี้เราก็อยู่กับปืนใหม่ก็คือ นี่ PDW-57 Royal Jackson ซึ่งเป็นปืนที่ทุกคนรอกัน มานานมากครับทีมันก็เคยมาแหละแต่ว่ามันแค่วันเดียวมันไม่ถาวร แล้วก็พี่บิ๊กเบิ้มของเราด้วยครับก็คือพบเป็ดนะครับ โอเค ซึ่งในการได้มันก็คือ อันไหนนะนี่ครับ แถมได้ปืนใหม่ด้วย KN 44ซึ่งดีนะที่ผมเป็นสายขยัน <laughs> โอเค เราไปเล่นหมวดนี้กันเลย โอเค Rapid Fire โอเค มาแล้ว แมปหิมะด้วยโอเค รถเยอะนิดนึงนะพอดีว่าผมมาเล่นหน้าโต๊ะคอมอยู่ <laughs> โอเค let's go ไป ต้องฆ่าให้ได้65คนนะถึงจะจบแมตช์นี้ เฮ้ย เอาแย่งกูฆ่าอีกโอ้ย ไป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  เฮ้ย แจ๊ะ โอเคอุ้ย ไอ้ปืนนี้ใช้ได้เร็วเว้ย เพราะได้แต่โหมดทีมเดสแมทบ่อยๆ เอา โอ้ย <laughs> มาจากไหนอะ โอเค มีการสไลด์หลบมีการสไลด์หลบ แม่ เอานี่ไปเลย เอ้ยสองคนนี่แหละ โดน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 ไปแค่คนเดียว โอเค โอ้ยเกือบโดน Hunter Killer Drone แต่ก็โชคดีนะที่ช่วงนี้น้องผมอะ สอบเรียบร้อยแล้วได้ห้องโอเรียบร้อยแล้วที่สวรรค์อนันต์ แต่ว่าแบบปกติเขาต้องเลื่อนน่ะก็อย่างที่รู้ดีนะโควิด -19 เฮ้ย Genius เอ้ย หมดเล่นมุก Genius เฮ้ยมึงหลบเหรอมึงหลบเหรอไปไหนมึงไปไหนมา เอ้ย scope second ใช้ได้ดีกว่าเดิมไหมเนี่ย ได้เร็วกว่าเดิมสิ โอเค มา เก็บพวกเราไปใช่ไหม ฮะ โอ้ย มัวแต่ไปใช้ มา แต่ปกติพี่เบิ้มคนนี้ต้องใช้ Death Machine นะแต่ว่าผมโดนไอ้เจ้านี่บ่อย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ยิงมายิงสวนโดนยิงสวนกลับ ก็ตายทั้งคู่เลยนะ โอเค โอ้ย บางทีที่ยิงด่วนชอบกดฝั่งซ้ายนะผมอะ นี่ในกัน double kill เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แจ๊ โอ้โอ้ เอ้าว้าว เซชอปเปอร์โอเคเซชอปเปอร์พวกเราแล้วไป แต่เสียงหนึ่งคืออันนี้ผมไม่ได้เอาปืนจรวดติดตามมาด้วย เอาปืนพกมาเฉยเลย ก็คือว่าทีแรกจะตั้งใจจะทำ quest ปืนพกไงพอดีว่ามีของใหม่มาอีกก็ แต่ค่อยทำดีกว่า ไม่มีใครกูใช้ปืนนี้ยิงเลยเหรอ นั่นไงหมดฟรีอีก แต่นี้ไม่ต้องกลัวมันเพิ่มเร็ว ถ้าเป็นโหมดปกติอะ เพิ่มโคตรช้าถ้าอยากเพิ่มเร็วๆก็คือต้อง ฆ่าศัตรูให้เยอะๆ โอเคใช้มั้งดิ เอาใช้เจ้านี้อีก ไปนู่น ไปไหน
お前はもう死んでいる。
ไปไหน โอ้โห Sentry กัน มันเอาโดรนออกมาว่ะ เฮ้ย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  มันเอาไอ้นั่นออกมาว่ะ ยิงตุ้มตาม ไม่ได้เอาจรวดติดตามมา ถ้าเอาจรวดติดตามมานี่สอยสองลูกพังไปแล้วเนี่ย เอ้ย เอ้ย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  โอ้โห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 ใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็น ใจเย็นลูกพี่ โอ้ยโอ้โหเอาผู้หญิงเล่นทำไมเอ้า อุ้ยปืนนี่กะ ไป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 59แล้วฝั่งเราค่าคิวใน59คนละ อย่าบอกนะโดนไอ้ โอเค โอ้ย โอเค โอเค เรียกของสิ่งที่บอกว่าจะไม่ตกใส่หัวพวกตัวเองอย่างไอคลิปแรกอีกนะ <laughs> โอเค สุลมาได้อะไร อ๋อหุ่น มาเลยสิ ไม่ได้แล้วแหละมันจบแล้วโอเค เฮ้ย รีหุ่นนี่สะสมไม่ได้เยอะๆเลยเนี่ย เฮ้ย โอเค โอเค ได้ที่2กันแปล ไม่ใช่เรื่องแล้ว โอเค รับนี่ไปซะ โอเค นี่ครับได้มาแล้ว ได้มาแล้ว แล้วเบ็ดเฟมันใช้ได้เร็วเลยเนี่ย โอเค นี่ โอเค ถ้าเสียงนอกข้างนอกเข้ามาก็ขออภัยด้วยนะครับผมห้ามพวกเขาไม่ได้จริงๆอ่ะ โอเคลุ้นซิว่ากล่องนี้จะได้อะไร โอเคเหรียญโอ้50เอง จริงๆปืน sniper ม่วงผม ไม่หวังมันหรอก โอเค มาอีกตาหนึ่ง แล้วเราก็รอกันก่อน เอ้ยนี่ผมเป็นอะไรไม่รู้เวลาโอเคนะครับ ชอบแปะกราฟฟิตี้เล่น <laughs> โอเค ไป เสียงเนาะ ไม่เจอใครเลยเนี่ย โดนพวกเราเก็บ โอเค เล่นแบบนี้ผมชอบวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ย โอเคบุกเข้าไปตรงกลางนี้แม่งเลย อยู่ไหนกูไม่เห็นตัว โอ้ยแหมเล่นตั้งนานไม่เจอตัวใคร แหม จะกลัวอะไร Operation Skill นี่มันขึ้นเร็วในหมวดนี้ แต่กูยิงคิวใครไม่ได้สักคนเลยเนี่ย โอเค อ้าว เฮ้ยนี่ผมไม่ชอบ sniper จริงมึง อยู่ดีอยู่บางทีก็ตายโดยไม่รู้ตัวโดยที่ไม่เห็นว่าใครมันฆ่ายิงเรา แหม่ ก็คือผมไม่ถนัด sniper ไงแค่นั้นแหละ จะพวกเราพวกเดียวกัน Hunter คือรู้ตัว อะไรวะ sentry gun ปะ อยู่ไหนอ่ะ นึกว่าชุดเกราะ บิ๊กเบิ้ม ยิงสกัดไปก่อน โอ้โหว่ารอบนี้เราแพ้แน่นอน โอเค โอเคเราสั่งหาให้ เฮ้ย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  โอ้ย หน่อยแน่มึง โอ้ยว้าว โอเคไป เดี๋ยว ตกใจหมดเลยว่ามันเอา stealth chopper มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาไอ้นี่มาแล้วโอ้ย ยิงถึงไหมเนี่ย ยิงถึง <laughs> โอเค แม่งฮีโร่จะชัดเลยอ้วน โอเค มาครับเอาพวกเราของเรา โอเค ไหนคนหนึ่งวะ จับหนีไปไหนฮะ Predator missile สิ วันนี้มันทำให้ ID tag เร็วว่ะ ID tag ก็คือเป็นไอ้ สี่เหลี่ยมตัว M ที่เอ้ย ไอ้เจ้าบ้านี่แกเหรอ อยู่ไหนอยู่ไหน ถึงแม้ว่าใช้ปืนมันค่อนข้างจะช้า โอ้ย โอเค เล่นงี้เลยเหรอ มึงเล่นงี้เลยเหรอ โอเค เรียกสิว่าจะได้อะไรมา อย่าแย่ เอา Molotov เอาไปเลยอยากได้เอาไปเลย โอเค หันหลังอยู่ใช่ไหม โอเค ไหนวะนะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยปืนนี้เก็บไว้ดิ โอเคสมน้ำหน้า เอ้า เฮ้ย ไม่ใช่ว่าจะฆ่าพวกตัวเองนะโอ้ยเดดแมชชีนมา อีกแก้วเหรอไอ้เจ้าบ้าเนี่ย โอ้ย แสบมาก แสบมาก โอเค ก็แพ้กันไปนะครับ ใช้พี่เบิ้มเหมือนกันเลย โอเค ได้มาอีก โอเคออนไลน์ต่อไปนี้ก็เป็น ทำไมไม่ให้ได้ไปเลยวะแต่ว่าตอนนี้ โอ้ 2% แล้ว โอเค ID tag ต้อง no fight กับ no 0นะ จะได้ MC Werewolf Fighter yeah ผมก็เคยดูปีมคุงเขาสุ่มไปแล้วแหละ ไม่รู้ผมจะถึง no 5ไหม โอเคเอาละครับต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ ช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เราก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ